หนึ่งหนึ่งหนึ่ง จัดรถให้หน่อยคันแรกจับไว้นู่นล็อกปิดประตู
บอกว่าถ้าไม่ถ้าไม่อยู่แถวไม่มาเลย
น่าจะกำลังเดินทาง
บอกพ่อไปแล้ว เวลาอะไร ครับ
จบกลับ ถูกต้องแล้ว ขับก็ต้องขับไปเลย แล้วพี่ โอเค เอออยู่ทางไหนละ มหาชัย เอ่อโจบดิ เวลามันเดินทางแล้วกันเนี่ย เอ่ออย่างนี้แล้วกันนะขับมาเรื่อยๆแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
ขณะนี้เป็นเวลาการ qualify อยู่หมายเลขหนึ่งห้าครับปกรณ์ครับ
เนี่ย
ห้าสองเจ็ดห้าครับห้าสองเจ็ดห้าเกียรติ
เน้นดับไฟ เอาหมวกกันน็อกกับถุงมือลงมา
ไม่จำเป็นอย่าแรกนะครับนักแข่งครับเดี๋ยวไปแข่งดีกว่าครับ ใจเย็นครับ
มันเหมือน มันเหมือนปั๊มติ๊กที่พูดง่ายๆปั๊มติ๊กก็ทำงานอะไร มันน้อยนะพูดถึงน้อย มันน้ำมันเนี่ยมันไม่ขึ้น
ใช่ พอเรากินเสร็จแล้วติดตามตีนะแต่พอ
โอเคไม่
ก็ใส่แบบลงไป
พรุ่งนี้แข่งว่ะ
หมายเลขยี่สิบสองไม่ลงทำการ qualify ครับ
แล้วมาใหม่
เขาลากกันมาเลย
ไม่แล้วมาทำไมไปแข่งมา
นั่นแหละดิผมไม่อยากรู้ว่าผมมาไหม ตัวไม่ยักษ์อยู่ฝั่งเลยอ่ะ
ฝั่งไอ้ฟุกอะจะโดนจะโดนเก็บ
เฮ้ยสวัสดีครับ
เอ่อหมายเลขยี่สิบสองนะครับ ผมจะบอกเทคนิคให้นะครับสำหรับออนรถขอให้แค่วิ่งได้นะครับเพราะว่ายังมีสิทธิ์รับรางวัลนะถ้าคุณไม่เอารถลงความ qualify ที่จะไม่มีสิทธิ์รับรางวัลนะ คุณเอารถแค่ลงมาวิ่งก็ได้นะครับ สำหรับหมายเลขยี่สิบสองนะครับ
ถ้าอย่างนี้เราคงจะย้อนไปเลยเอาเรื่องเลย
มาเก็บ
มัน
smooth ไงพี่มันโค้งก็ smooth.